แน่นอนครับนี่คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2025 Rolls-Royce Spectre ในภาษาไทย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Auto Hub แหล่งรวมรีวิวรถยนต์สุดหรูเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยและข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์แห่งอนาคตอย่างครบถ้วน วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสุดยอดยนตรกรรมไฟฟ้าที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดในปี 2025 นั่นก็คือ RollsRoyce Spectre รถยนต์ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรา พลังที่เงียบสงบและนวัตกรรมแห่งยุคใหม่ RollsRoyce Spectre คือรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกจากค่ายสุดหรูแห่งอังกฤษ ซึ่งนำเอาความสง่างามดั้งเดิมของแบรนด์มาผสานเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแพนทอนแบบใหม่ที่สามารถเรืองแสงได้เพิ่มความล้ำในสไตล์ EV แต่ยังคงความคลาสสิกของแบรนด์เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม สัญลักษณ์ Spirit of HEC บนฝากระโปรงหน้าก็ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีมุมโน้มต่ำมากขึ้น สื่อถึงความเร็วและประสิทธิภาพอันเหนือชั้น ในส่วนของขุมพลัง Spectre ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้พละกำลังประมาณ 577 แรงม้าและแรงบิดสูงถึง 900 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ในเวลาเพียงประมาณ 4.5 วินาทีแม้จะมีน้ำหนักตัวมากกว่า 2.9 ตันแต่ก็ยังให้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม แบตเตอรี่ที่ติดตั้งมาให้นั้นสามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Spectre คือโลกแห่งความหรูหราเหนือระดับ รายละเอียดทุกจุดล้วนผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ตั้งแต่เบาะหนังแท้ไม้เนื้อดีไปจนถึงเพดานที่ตกแต่งด้วยไฟเลดจำลองท้องฟ้าแบบสตาร์ไลท์ทั้งหลังคาและประตูเสริมบรรยากาศเหมือนอยู่ใต้ดวงดาว อินเทอร์เฟซแบบดิจิทัลได้รับการออกแบบให้เรียบง่าย ใช้งานลื่นไหลและสามารถซ่อนตัวเมื่อไม่ใช้งาน เพิ่มความกลมกลืนกับความคลาสสิกภายในห้องโดยสาร ระบบช่วงล่างของ Spectre ใช้เทคโนโลยี Planar Suspension ที่สามารถปรับตามสภาพถนนได้แบบอัตโนมัติ โดยมีเซ็นเซอร์ที่สแกนถนนล่วงหน้า ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเงียบสงบอย่างที่สุด ด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่เงียบสนิททำให้การโดยสารใน Spectre เปรียบเสมือนการล่องลอยอยู่ในอวกาศ ทางด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย RollsRoyce Spectre มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ล้ำสมัยเช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบรักษาเลนกล้องรอบคันและกล้องมองกลางคืน แม้หลายคนจะมีคนขับรถส่วนตัวแต่ Spectre ก็ยังถูกออกแบบให้ขับเองได้อย่างสนุกและมั่นใจ RollsRoyce Spectre คือวิสัยทัศน์แห่งอนาคตของยนตรกรรมระดับสูง ที่นำพลังงานไฟฟ้ามายกระดับความหรูหราให้ยิ่งใหญ่ขึ้นโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ดั้งเดิมของแบรนด์ ใครที่หลงใหลในความหรูหราเทคโนโลยีล้ำหน้าและงานฝีมือระดับสุดยอดต้องไม่พลาด หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และต้องการติดตามรถรุ่นใหม่รีวิวเชิงลึกและข่าวสารแวดวงรถยนต์จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่จากพวกเรานะครับ หากต้องการเพิ่มเติมในส่วน Title Description Tag หรือ Disclaimer เป็นภาษาไทยด้วยแจ้งได้เลยครับ